วงของกิจกรรมซุปตา on Stage ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องนัทมาลิสาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องนัทแนะนำตัวสักนิดหนึ่งอีกครั้งเชิญ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ หนูนะคะ นัทมาริสานะคะ หรือว่านัทไมทองคำค่ะ
คืออะไรคะ อ๋อนี่รักมากเลยใช่ไหมคะ รักมาก
ค่ะ
แต่เธอก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆแบบนี้เลย
เนี่ย
อ้าวน้องนัท
ค่ะ
สอบที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ไม่ได้ไปค่ะ
<laughs> จริงวะเนี่ย
จริงๆจริงๆไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซ่อมทีเดียว
คือศิลปินในยุ้งข้าวเนี่ยต้องบอกว่ามีหลายชีวิตมากค่ะ 30-40 คน
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็แต่ละจังหวัดก็จะเวียนกันไปเนาะ
ค่ะ อ๋อ
นี่เราพูดเรื่องเดียวกันอยู่ใช่ไหมคะ
พี่พูดถึงเรื่องสอบหนูสอบเป็นยังไงบ้างพี่ยังงงอยู่
อ๋อเหรอ ดีค่ะเรื่อง
<laughs> ทำข้อสอบได้ไหม
สบาย
สบายคือทำได้
หลับตาเขียนแป๊บเดียว
จิ้มเลยไม่ใช่มี100 ข้อทำไป120นะ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> อ่ะโอเคถามน้องนัทหน่อยเคยมางานร้านเด็ดแฟร์หรือยัง
ค่ะ ยังไม่เคยนะคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้ว
ยังไม่เคยอะค่ะ เพราะว่าคือต้องบอกว่าปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็เหมือนพอถึงเวลาเนี่ยก็จะไปตรงนู้นไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยจะไม่ได้ว่างประจวบเหมาะกับช่วงเวลาจัดงาน
อ๋อ โชคดีปีนี้ว่างได้มา
ใช่ค่ะ ปีนี้ว่าง <laughs> ว่างเยอะเลยค่ะ มีใครจะให้ทำอะไรอีกไหมคะ
<laughs> นะคะวันนี้เรามาไหนๆก็มาแล้วถามน้องนัทก่อนเลยนะคะมาคนเดียวด้วย
ค่ะ เอาจริง ๆ หรือว่าเอา
<laughs> เอ้ยคือไม่ก่อนที่เราจะเข้าเนี่ยถามก่อนชอบกินชอบทำหรือเปล่าอาหารเนี่ย
คือถ้าเอาจริง ๆ เลยเนี่ยก่อน
เอาจริงๆเอาจริงๆเลยอ่ะ
เอาจริงๆอันนี้จริง ๆนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำในครัวสักเท่าไหร่ค่ะด้วยเราคือชีวิตหนูค่อนข้างไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
ค่ะ ไอ้ฟัง
ส่งคำถามเหมือนต้องการอะไรจากหนูก็ไม่รู้อะ
ไม่พี่อยากรู้ไงว่าหนูชอบทำหรือเปล่าแล้วเป็นยังไง
ใช่ อ๋อ คือทำได้ค่ะ แต่ว่า
ทำได้
ด้วยกิจวัตรประจำวันปกติเนี่ยก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าครัวสักเท่าไหร่แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ อยู่บ้านที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทำ
ก็ไม่ได้ทำอีก
ใช่ค่ะ คือทำบ้างก็ผัดกะเพราใส่ต้นหอมอะไรแบบนี้
แล้วทานได้ไหม
ได้คุณพ่อชอบ
เออ
ใช่คุณพ่อชอบคนเดียวค่ะที่เหลือไม่ชอบเลย <laughs> แล้วพอโตขึ้นมาก็ทำก่อนหน้านี้ก็อยู่แบบเหมือนห้องเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้มีพื้นที่แบบ
อ๋อ
ชีวิตแบบชิลๆที่จะตื่นมาทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ต้องทำขนาดนั้น ต้องเรียนด้วยทำงานด้วยก็เวลาไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้มาในลักษณะนี้นั่นหมายความว่าจะมาโชว์ทำอาหารเหรอคะ
ใจจริงๆก็อยากจะมาร้องเพลงค่ะ แต่เขาไม่ให้ร้อง
ในระหว่างทำพี่อนุญาตให้ร้องก็ได้นะ
ได้ไหม
อ่ะโอเคนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวให้น้องนัทแนะนำเลยว่าเมนูที่จะทำคืออะไร
ก็วันนี้ค่ะเมนูแรกที่จะทำเนี่ยชื่อว่าคิมบับค่ะ
ค่ะ คิมบับ
คิมบับก็เป็นข้าวห่อสาหร่ายอีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นเมนูที่ค่อนข้างเรียบง่ายแล้วก็เป็นที่นิยมของคนเกาหลีค่ะแบบ
เรียบง่าย ค่ะ ค่ะ
กินง่ายๆทานง่ายๆกับชีวิตเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ง่ายๆก็คือเหมือนกับแบบเหมาะกับเราเลยนะชีวิตประจำวันรีบๆมีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ที่ หลักๆที่หนูทำนะคะก็จะมี6อย่างก็จะมีหัวไชเท้าเหลืองค่ะ
6 อย่าง หัวไชเท้าเหรอ
ใช่มี
อันนี้เป็นแบบสดๆเลยป่ะสุก
อันนี้จะมีจำหน่ายมีขายอยู่แล้วค่ะที่แมคโครมีขาย
ๆอ๋อ
ใช่อันนี้ก็จริงๆ
โอเค ได้ แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
<laughs> มีขายมีค่ะ แครอทค่ะ
แครอท
แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่น
แตงกวาญี่ปุ่นนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแฮมค่ะ
แฮมค่ะ
มีไข่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีปูอัด
โอเค
ประมาณนี้
แล้วก็มีข้าว
มีข้าวใช่ค่ะ
ซึ่งข้าวนี่มีการคลุกมาแล้ว
ใช่ค่ะปกติแล้วข้าวก่อนจะห่อเนี่ยต้องคลุก น้ำมันงาค่ะแล้วก็จะมีงาขาว
น้ำมันงา โอเคค่ะได้ค่ะอ่ะ
ค่ะ อันนี้เอายัง
เอาเลยเอาเลยเริ่มเลย
เอาเลยนะ โอ้เวลาน้อยเหลือเกินค่ะวันนี้ <laughs> ใจจริงก็อยากจะอยู่ให้นานกว่านี้
เอาเริ่มโดยการที่นำสาหร่าย
ค่ะ
แพร่
มันก็มีอยู่แค่นี้เนาะ
แค่นี้แหละ
ไม่รู้จะ เอานานๆทีได้ขึ้นเวทีขอหน่อย
อยากอยู่นานๆน้องนัทบอกอยากอยู่นานๆอ่ะโอเคนะคะสาหร่ายก็เอาขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ ได้ค่ะ ก็ ใช่ค่ะประมาณนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ปกติเนี่ยอันนี้มันข้าวมันจะเริ่มเย็นแล้วนะคะแต่ปกติก็ถ้าเกิดเป็นข้าวที่มีอุณหภูมิแบบ
ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
ร้อนๆอย่างเงี้ยมันจะเกาะได้ดีกว่าใช่ค่ะ
ร้อน อ๋อ ค่ะอันนี้เราก็เอาสมมุติว่ามันร้อนแล้วกันเนาะ
ใช่ก็มองอย่างนี้ก็ไม่มีใครรู้กันเราหนู
ไม่จริงไม่จริงตรงนี้ก็ร้อนก็น่าจะได้แหละพี่ว่า
คนละร้อน
คนละร้อน
นานๆทีได้คุยกัน
อ่ะโอเค ค่ะใส่เข้าไปนะคะ
ใช่ค่ะ
เยอะไหมคะน้องนัท
พอดีพอดีค่ะเพราะว่าถ้าเกิดน้อยไปเนี่ยมันจะไม่สามารถเขาเรียกอะไร
ค่ะ ติดกัน
ใช่ค่ะไม่ติดกันแล้วก็มันจะไม่สามารถเหมือนห่อหุ้มไอใช่ค่ะพวกเครื่องข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้หมด คุม โอเค
มันจะไม่สามารถห่อได้
ได้ค่ะ นี่เป็นเมนูที่หนูทำโดยปกติหรือว่าครั้งแรก
ทำอยู่เรื่อยๆทำอยู่เรื่อยๆค่ะเอ๊ะ
น่าทานน่าทานน้องนัท
อันนี้น่าทานแล้วเหรอคะ
น่าทาน
ดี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 
เขาเขียนสคริปต์มาว่าน่าทานอ่ะพี่บอกว่าน่าทานเลยค่ะล้อเล่นล้อเล่น
ยังไง
หน้าตาดีเหมือนคนทำ
อุ้ยอันนี้พูดจาดีมีเหตุผลฝากผลงานเพลงด้วยนะคะนางฟ้าตาน้ำผึ้งค่ะ
เฮ้ย อะไรคะ อะไรนะ
ฝากผลงานเพลงนางฟ้าตาน้ำผึ้ง
โอเคโอเคโอเคร้องเพลงได้นะคะในระหว่างที่ทำ
น้ำผึ้งเดือนห้าใครว่ามันหวาน องุ่นสามพราน ที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุรา
โอเค
ต้องฮะ
โอเค
เวลาน้อยจัง
เพราะมากอ่ะโอเคน้องนัทค่ะ
ค่ะแต่ปกติ
เขาบอกว่าเวลามีจำกัดเขาบอก
ใช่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 เตรียมมาสองอย่างไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ น้องนัทบอกอยู่นานๆอ่ะโอเค อ่ะตอนนี้นะคะเราก็มีใช้ข้าวเนี่ยนะคะทำเหมือนลักษณะเป็นแบบ
เหมือนกาวค่ะ
เกาะเป็นกาวแกะแปะแปะเอาไว้นะคะโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ ปกติแล้วบางคนนะถ้าเกิดทำใหม่ๆเนี่ยตอนที่หนูทำครั้งแรกหนูจะใส่ข้าวเต็มอันนี้เลยแต่ที่จริงแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าเวลาม้วนเนี่ยมันจะไม่
ค่ะ มันจะไม่เกาะ
ใช่ถูกต้อง
ค่ะอ่ะงั้นเราใส่เลยนะคะอย่างแรกก็คือ
หัวไชเท้าเหลืองค่ะ
หัวไชเท้าค่ะ
แครอทค่ะ
แครอทค่ะตัดให้พอดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต่อด้วย
แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ
แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ ตัดด้วย
สั่นแล้วเนี่ย โห ทุกอย่างดูรวดเร็ว
ตามด้วย
ปูอัดค่ะ
ปูอัดค่ะอันอื่นอัดได้ไหมคะ
อึดด้วยค่ะ
ค่ะตัดต่อนะคะ เอาละค่ะแล้วก็ตามด้วยแฮม
แฮมค่ะ
ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วถ้าเกิดใครจะไปประยุกต์ใส่อย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะที่จริงก็แล้วแต่เราว่าเราแบบชอบทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ไข่เจียวค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ ค่ะ ไข่เจียวด้วย ค่ะไข่เจียว หลัง
พูดซ้ำทำไม
ค่ะ เดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆกลัว
ไข่เจียวอ๋อโอเค
dead air ค่ะแล้วก็หลังจากนั้น
นี่ค่ะ แล้วก็ห่อได้เลยค่ะ
ค่ะ น้องนัทจะให้ชิมไหมเนี่ยข้างล่าง
กล้าชิมไหมคะ
เดี๋ยวเราแอบไปไว้ข้างๆนะคะใครอยากชิมนะคะก็เรียนเชิญอุ้ยยกมือเลยนะคะรีบเลย
ได้ แต่ที่จริงแล้วตอนห่อเราก็ต้องแบบใช้แรงกด
ค่ะ ค่ะ
ด้วยค่ะเพราะว่ามันจะได้แบบเกาะๆกัน
ค่ะ ค่ะ โอ้ นี่
เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้
โอ้
นี่
ไม่น่าเชื่อนะคะออกมาดูหน้าตาดีมากแค่นี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องหั่นอะไรไหมคะหรือไม่ต้องละเดี๋ยวหั่นนะคะให้น้องนัทหั่นเลย
หั่ น แต่ปกติแล้วเวลาหั่นต้องใช้น้ำมันงาหนูขออนุญาตนิดนึงนะคะคือต้องใช้น้ำมันปกติเวลาเสิร์ฟลูกค้าเงี้ยค่ะก็จะต้องแบบทาน้ำมันงาด้วย
หั่นเลย ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีดน่ะก็จะต้องแบบเหมือน
คมคม
มีน้ำมันติดใช่ค่ะเพราะว่าสาหร่ายบางอันนี่จะมีแบบจะมีความเหนียวอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะจะมีความหนืด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นขั้นตอนที่ ตื่นเต้นที่สุดนะคะตอนหั่นเนี่ย
ใช่พี่ก็ว่าต้องกะให้เท่ากันใช่ไหม
ใช่ หั่นหนูเลือกหั่นจะหั่นไม่ต้องเป็นคำหั่นครึ่งเดียวก็จบเลย
แล้วเวลาหั่นกลัวจะแบบปริ้นด้วยเนาะ
ใช่อันเนี้ยเพราะว่าอันนี้คือจริงๆนะคะคือปกติเวลาที่หนูทำเนี่ย
อืม
ไอห่อเนี่ยไม่ค่อยกังว
ค่ะ
ลตอนหั่นเพราะถ้าเกิดมันพังก็คือพังเลยอย่างเงี้ยค่ะ
หั่น ใช่ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคก็คือก็คงต้องทำให้แน่นๆใช่ไหมคะน้องนัท
ใช่ค่ะ
นี่นะคะค่อยๆเดี๋ยวเรามีการจัดกันนิดนึงด้วยนะคะใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วนะใกล้เสร็จแล้ว
สวยงามสวยงามได้อยู่ได้อยู่ อันนี้จะหมดเวลาแล้วเหรอคะ
ไม่ค่ะวันนี้น้องนัทมาสองเมนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรคะเนี่ยอันเนี้ย
ต๊อกบกกิค่ะ
โอ้โหแต่ละอย่าง
ก็เป็นเมนูที่คนเกาหลีชอบทานค่ะ
อ๋อโอเค เมนูแรกใกล้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตต่อเมนู2ด้วย
นี่หนูว่าน่าจะได้แล้วนะคะประมาณนี้ประมาณนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมีอะไรใส่อันนี้เนาะและอันนี้ขอจานเปล่าๆจานหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะขอจานค่ะ ขอจานอ๋อเสิร์ฟเหรอ เสิร์ฟแจกเหรอคะขอจานมาวางขอจานมาวางนี้ค่ะ ขออนุญาตนะคะอ่ะขออนุญาตเอาไว้พี่ทางด้านนี้
อ๋ออันนี้ตื่นเต้น แต่ปกติเวลาถ้าเกิดเสิร์ฟลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะก็จะถ้าเกิดสั่งกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่ฟอยล์
ค่ะ อ๋อค่ะจะได้ไม่ติดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้
โอ้โหค่ะขออนุญาตวางก่อนหนึ่งเมนูอ่ะ
ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
มือหนึ่งเมนูก่อนนะคะเดี๋ยวเราต่อที่เมนูที่2เลยนะคะเมนูแรกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วอ่ะต่อเมนูที่2
เหมือนทำงาน
น้องนัทนี่ตั้งใจวันนี้มาประมาณ2
เหมือนทำ
ชั่วโมงคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใครขโมยมีดหนูไปไหมคะ
มีดเหรอมีดนี่ค่ะมีด
<laughs> เออ
ไว้ใจแล้วอ่ะอันนี้อันที่2ชื่อเมนูว่าอะไรคะน้องนัท
ตกปกกิค่ะ
โกโกกิเหรอคะ
ตกปกกิ
ต๊อกป๊อกกิอ๋อ
ตก ชิ้นตกอย่างเงี้ยค่ะตกปกกิ
อ่ะคืออันนี้ต๊อกป๊อกกินะคะอย่างแรกเลยคือต้องหั่นผัก
ใช่ค่ะแต่ปกติเวลาทำที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็จะหั่นแบบเตรียมไว้แล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 เฮ้ยแต่ว่ามีแบบว่ามีกระทะรอด้วยไว้ด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตเปิดไฟ
ค่ะเปิดไว้เลยไหม โอเค อาหั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ใส่ได้เลยค่ะ
อ๋อ ใส่ลงไปเลย
เหมือนรู้กันยังไงก็ไม่รู้เนาะ
เออ ค่ะนี่
ปกติเวลาทำต๊อกโบกิอะค่ะก็ต้อง
ค่ะ
ใส่อันนี้สามารถใส่พร้อมกันได้เลยค่ะ
ใส่ไปเลย
เป็นเมนูที่คนเกาหลีเขาชอบทานนะคะ
ทาน
ขึ้นชื่อเหมือนกันอันนี้
ง่ายๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่ดูซีรีส์อ่ะแล้วก็แบบพี่ก็เห็นอยู่เขาทำอันเนี้ยแหละโตโบกิกันเนี้ยแหละ
อันนี้ก็เป็นปลาเส้นค่ะเขาเรียกปลาเส้น
เห็น ปลาเส้น หั่น ตื่นเต้นอะไรกับปลาเส้น อ่ะ อาหารนะคะโอเค
อันนี้ปกติหนูก็ไม่เคยทำนะคะเพิ่งมาใช่ค่ะมาทำเป็นตอนที่เริ่มมาทำเกี่ยวกับร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะ
เออเหรอ เอ้าอย่าบอกว่าแต่ตอนนี้มีร้านอาหารเหรอคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
เอ้าเหรอร้านอยู่ที่ไหนอะคะน้องนัท
ใช่ ร้านอยู่ในปั๊มคาเทคคลองสามค่ะคลองสามธัญญาค่ะเป็นร้านอาหารเกาหลี
อ๋อธัญญะรังสิตเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คลองสามเป็นร้านอาหารเกาหลีชื่อร้านอะไรคะน้องนัท
ใช่ค่ะ อินกี้เมนูค่ะ
อินกี้
ใช่อินกี้
เมนู
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นเหมือนแบบศูนย์รวมอาหารยอดฮิตเกาหลีที่คนไทยต้องไปทานใช่ค่ะ
ต้องไป อ๋อ
คือ ปกติแล้วก่อนหน้านี้ค่ะหนูจะมีโอกาสได้ไปเกาหลีค่อนข้างบ่อย แล้วหลายๆเมนูเนี่ยเป็นเมนูที่คนไทยเขาชอบแบบไปตามหาว่าแบบเอ้ยอย่างไปเมียงดงก็ต้องไปหาทานจิมดักอะไรเงี้ยค่ะจิมดักก็จะเป็นเหมือน
อ๋อ
ซอสไก่ดำ ไก่ดำซอสไก่ดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเส้นของเกาหลีคล้ายๆวุ้นเส้นแต่จะเหนียวและหนืดกว่า
อ๋อค่ะ อ๋อพี่เคยทานอ๋อแบบนั้นเป็นต้น
ใช่ ใช่ค่ะชิมจาก
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดจะไปเกาหลีแล้วแบบว่าไม่อยากจะแบบไม่ต้องช่วงนี้เราไปไม่ได้อยู่แล้วไปร้านน้องนัทเลยค่ะชื่อ
ใช่ค่ะ อินกี้เมนูค่ะ
อินกี้เมนูอยู่ คลองสาม
ใช่ค่ะ
ธัญบุรีอยู่ตรงไหนของคลองสามล่ะคะอยู่ตรงคลองสามพอดี
ในปั๊มคาเทคค่ะ
อ๋อในปั๊มคาวเทคนะคะ
ใช่
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะน้องนัท
ที่จริงตอนนี้มี2สาขานะคะคือสาขาแรกเนี่ยอยู่ที่ปั๊มน้ำมันคาวเทคคลอง3อยู่ในปั๊มเลยค่ะอันนี้ก็จะเปิดตั้งแต่
ค่ะดู ค่ะ ค่ะ
10:30 นจนถึง3 ทุ่ม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงตลาดรังสิตไนท์มาร์เก็ตค่ะที่เป็นตลาดใหม่
ค่ะอันนี้เปิดตั้งแต่
อันนี้เปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่แต่ว่าสาขาแรกเนี่ยพอขายในปั๊มเนี่ยก็คือปกติคนที่ติดตามซีรีส์เกาหลีหรือชอบอาหารเกาหลีก็จะต้องมีทานโซจูอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีเลยนะ
ทานโซจูอะค่ะ
โซจูอ๋
โซจูแต่ว่าในปั๊มเนี่ยคลองสามเนี่ยไม่สามารถขายได้เพราะอยู่ในปั๊ม
อ ไม่ขายได้ ค่ะ
เราก็เลย
เป็นที่มาของสาขาที่สอง
<laughs> ใช่
สุดยอดนะคะ
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการปรุงนะคะอันนี้เขาเรียกว่าซอสโคชูจัง
ซอสอะไรนะคะ
โคชูจังค่ะ
โคชูจังใส่ไป
อันนี้ส่วนมากเกือบจะทุกเมนูค่ะของอาหารเกาหลีที่เขาจะต้องใช้ใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องมี ค่ะใส่ช้อนหนึ่งเนาะ
สัก2 ช้อนก็ได้ค่ะ
สองรสชาติเป็นไงคะมันหวาน
จะออกเค็มนิดนึงค่ะ
เค็มนะคะ
ใช่แต่ว่าปกติแล้วเนี่ย character ของรสชาติอาหารของเกาหลีค่ะส่วนมากก็จะมีรสหวานกับเค็ม
ค่ะ รสหวานอ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็น
พริกของเกาหลีค่ะ
พริกของเกาหลี
ที่จริง ถ้าอันนี้ก็พริกนะคะอันนี้ก็พริก
โอ้ ค่ะ โอ้
แต่อันนี้จะเป็นพริก ของไทยแบบละเอียด
อ๋อ
มันคือพริกบ้านเราเนี่ยจะมีความเผ็ดมากกว่าของเกาหลี
เผ็ดมากกว่าเขาค่ะ
ใช่ค่ะก็
ก็คือให้ถูกปากคนไทย
คนไทยชอบใช่คนไทยชอบทานแบบจัดจ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
เผ็ด โอเค
ส่วน อันนี้ก็จะเป็นพริกของเกาหลีอันนี้ก็จะเน้นแบบสีความใช่ค่ะประมาณนั้น
ค่ะ สีสดสด ค่ะ คือน้องนัทใส่หมดเลยเหรอคะทุกพริก
ใช่หมดเลยค่ะไม่มีใครรู้กับเรา
โอ้ อ่ะโอเคหน้าตาดีมากเลยค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็ผสมกันนิดนึงค่ะนะคะอันนี้น่าจะใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเติมน้ำตาลไปนิดนึงก็ได้แล้วค่ะ
คือใช้เวลาไม่นานเนาะ
ใช่ค่ะคือปกติแล้วเนี่ยถ้าทำที่ร้านก็จะมีผักอย่างอื่นด้วยค่ะแล้วแต่ความชอบหอมญี่ปุ่นก็สามารถใส่ได้ค่ะ
เช่น อ๋อโอเค
หรือว่าแครอทอะไรเงี้ยแต่แครอทน่ะจะเขาเรียกสุกช้านิดนึง
อ๋อได้ค่ะอันนี้นี่ต้องเป็นถ้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอถ้วยถ้วยหนึ่งค่ะมีถ้วยไหมคะขอถ้วยหน่อย นะคะคั้นจะถือทั้งกระทะเลยเนี่ยก็เกรงใจ นะคะ ขอถ้วยนิดนึงหรือจะ ขอถ้วยนะจะได้ออกมาสวยงามถ่ายภาพนะคะวันนี้น้องนัทนะคะก็นำมา2เมนูด้วยกันนะคะนั่นก็คือคิมบับกับโต๊ะ
ป๊อกกิ
ป๊อกกินะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่ชื่นชอบนะคะอาหารเกาหลีนะคะก็มาชมกันได้แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถติดตามนะคะไปที่ร้านของน้องนัทได้เลยนะคะใครอยู่แถวโซนแบบ
ค่ะ รังสิต
รังสิตนะคะก็อยู่ทางนั้นเนี่ยนะคะสามารถไปได้นะคะ
อันนี้ได้เลยค่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ
สะดวกเวลาไหนบอกได้เลยนะคะจะช่วงเที่ยงเที่ยงหรือมืดๆนะคะก็ยันเที่ยงคืนมีเวลาช่วงไหนก็ไปได้เลยนะคะนี่
แต่ปกติถ้าเกิดจะเน้นแบบสีสันหน่อยก็จะใส่เป็นพริกเขียวพริกเขียวพริกแดงอะค่ะ
พี่เขียวพี่แดง
ใช่ค่ะก็สามารถใช้ใช่ค่ะ
โรยหน้า ค่ะ อันนี้เนี่ยเวลาทานก็ทานคู่กับผักอย่างเดียวค่ะ
ใช่ค่ะก็ส่วนมากก็จะทานแค่นี้ค่ะแล้วก็จะมีผักบ้างแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบทานผักก็แค่นี้ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่ก็ไม่ค่อยชอบทานพี่ทานอย่างนี้แหละเพราะว่าฟันไม่ค่อยดี
โห
ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> อันนี้คิดจริงนะคะเนี่ย
จริง
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
หน้าตาดีมากค่ะเอาละค่ะตอนนี้ทั้งสองเมนูใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตโชว์นะคะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวพี่ขอ ปิดไฟก่อน
ปิดแล้วค่ะปิดแล้ว
โอเคเรียบร้อยเอาละค่ะตอนนี้ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องนัทถือ1เมนูพี่ไหมถือ1เมนูนะคะแล้วก็ถ่ายภาพ ร้อนไหมขออนุญาตก่อนถ่ายภาพก่อน โอเคขออนุญาตนะคะถ่ายภาพค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะเรียบร้อย2เมนูให้น้องนัทนะคะฝากร้านไว้สักนิดหนึ่ง <laughs> หมดเวลาแล้วค่ะน้องนัท
หายใจแทบไม่ทันนะคะก็ขอฝากค่ะฝากร้านอาหารอินกี้เมนูด้วยค่ะก็เป็นร้านอาหารสไตล์อาหารเกาหลีนะคะก็เป็นศูนย์รวมของอาหารยอดฮิตนะคะที่คนไทยเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ต้องไปทานนะคะก็มี2สาขานะคะสาขาแรกอยู่ในปั๊มน้ำมันคาวเทคคลอง3ค่ะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ตลาดรังสิตไนท์มาร์เก็ตค่ะอันนี้ก็จะเปิดดึกเลยค่ะตั้งแต่4
อยากอยู่ต่อ
โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนค่ะใครสะดวกที่ไหนก็สามารถแวะเข้าไปชิมแวะเข้าไปทานได้ค่ะ
ค่ะแล้วมีฝากผลงานไหม
มีค่ะฝาก ฝากทุกๆซิงเกิลเลยนะคะ ตั้งแต่ซิงเกิลเพลงนางฟ้าตาน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ไล่มาทุกๆซิงเกิลนะคะ แล้วก็ขอฝากติดตาม ค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมหลายๆผลงานนะคะ ที่ทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามชมในแฟนเพจได้ค่ะ ก็มีผลงานต่างๆ ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันอยู่อย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ น้องนัทมาลิสานะคะ ศิลปินจากไมค์ทองคำของเราด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ I love you น่ารักมากๆ